สวัสดีครับท่าน ผู้ชมครับ โดยเฉพาะ ท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนักศึกษานะครับ วันนี้ วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์นะครับขอต้อนรับ นักเรียนนักศึกษา แล้วก็ท่านผู้ปกครอง นะครับ เข้าสู่การพูดคุยกัน แบบไลฟ์สดนะครับกับผู้อำนวยการ อ่าวันนี้พอดีมีกาแฟมาพอดีเลย อ่ะวางเลยครับวางเลย ครับ ครับวันนี้เป็นวันแรกที่เราอยากจะพูดคุยกับท่าน ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนักศึกษา เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเพราะว่า เราไม่ได้เจอกันนานมากแล้วก็ วันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว แล้วก็ อีก หนึ่งเดือนเต็มๆที่เราจะ เปิดภาคเรียนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะ มาทำความคุ้นเคยกับ นักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้ปกครอง ผ่านการไลฟ์สดอย่างนี้นะครับ ผมตั้ง แพลนเอาไว้ว่า อยากจะพูดคุยกับ นักเรียนนักศึกษาผู้ปกครอง ผ่านไลฟ์สดแบบนี้ทุกวันตอนเช้านะครับ วันนี้เป็นวันแรกก็อาจจะยังไม่รู้จักไม่ไม่ไม่รู้ <laughs> หมายกำหนดการเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้น ทุกๆวันนะครับทุกๆวัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ จะเป็นการไลฟ์สดออกไปแล้วก็ เรียกว่าอะไรล่ะ หลังจากที่เรา social distancing เราปิดเทอมเรา ห่างกันไปนานมากนะครับนานมากก็ ก่อนจะกลับมาเจอกันก็เดี๋ยวใช้วิธีการแบบนี้ก่อนนะครับเราจะนั่งพูดคุยกันวันละไม่เกินครึ่งชั่วโมง นะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา สามสิบนาที เป็นต้นไปนะครับ เอ่อยังไงถ้ามีความเห็นมี ข้อซักถามอะไรอยากจะพูดคุย สดๆมาได้ที่ คลิปวิดีโอได้เลยนะครับที่ท่านกำลังชมอยู่ตรงนี้นะฮะ เอ่อ เราหยุดกันไปนานเนี่ยเรา ห่างหายกันไปนักเรียนนักศึกษาที่ อยู่ปีสุดท้ายของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คงจะ สำเร็จการศึกษากันไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปวชสามแล้วก็ ปวสสอง นะครับ ตอนนี้ก็จะมีนักเรียนใหม่ นักเรียนนักศึกษาใหม่ปวชหนึ่งใหม่แล้วก็ปวสหนึ่งใหม่เข้ามานะครับทีนี้ เรามาเจอสถานการณ์ปัญหา การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าเรียกสั้นๆว่า โควิด สิบเก้า นะครับ โควิด สิบเก้า ก็ทำให้ นักเรียนนักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเก่าหรือใหม่ หรือเป็นผู้ปกครองที่อยากจะมาวิทยาลัย ก็ไม่ได้มานะครับ เพราะว่า ปฏิบัติตามมาตรการของรัฐบาลของกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ของประกาศของกระทรวงศึกษาธิการด้วย แล้วก็ประกาศของจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ เพราะว่า เราจะต้อง เฝ้าระวัง ป้องกันกันอย่าง เข้มงวดเข้มข้นนะครับ นะครับ ไม่อยากจะให้มัน มีปัญหาในเรื่องของการ แพร่ระบาด นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยเราต้องห่างกันไปพักหนึ่งแล้วแหละ <laughs> นะครับ แต่ทีนี้ ตอนนี้เราจะเริ่มกลับเข้ามาเจอกัน นะครับ กลับเข้ามาเจอกัน ก็เลยต้องใช้วิธีนี้แหละฮะ เป็นการทักทายพูดคุยกันก่อนเนาะ นะครับ วันนี้จริงๆแล้ว บุคลากรของวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ก็ กลับเข้ามาทำงานแล้วนะครับ กลับเข้ามาทำงานแล้ว นะครับ เพราะว่า ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการบอกว่า ให้บุคลากรของ กระทรวงศึกษาธิการ กลับเข้ามาทำงานที่ สถานที่ปฏิบัติงาน ได้แล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องเฝ้าระวังตามมาตรการก็คือ แน่นอนครับทุกคนต้องใส่แมสเนาะนี่ผมก็มีแมสวางอยู่ตรงนี้ แต่ว่าอยู่ในห้องคนเดียวก็อาจจะไม่ได้ใส่ นะครับ นอกจากสวมแมสเวลาไปอยู่ไปอยู่ใน พื้นที่ที่มีผู้คน แล้วก็ต้อง หมั่นที่จะล้างมือนะครับ ล้างมือด้วยน้ำสะอาดหรืออาจจะด้วยเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อด้วยนะครับ นะฮะแล้วก็ ถ้าไปอยู่ใกล้กันก็ อย่าเข้าใกล้เกิน สองเมตรหรือหนึ่งเมตรครึ่งอะไรประมาณนี้นะ social distancing นะครับ ก็ ก็ต้องเป็นแบบนี้ไปก่อนเพราะว่าเท่าที่เราติดตามข่าวสาร เกี่ยวกับการแพร่ระบาดในประเทศไทยถึงแม้ว่า เราจะเป็นประเทศที่ ควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดได้ดีเป็นอันดับต้นๆของโลกแต่ว่า เท่าที่ติดตามข่าวก็บอกว่าอาจจะมีการ ตีกลับ ถ้าพวกเรา ไม่ช่วยกัน นะครับไม่ช่วยกัน นะเพราะว่าตอนนี้มาตรการต่างๆเริ่มผ่อนคลาย นะครับถึงระยะที่สามแล้วนะ ผ่อนคลายหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็น ประกาศเคอร์ฟิวใช่ไหมฮะเคอร์ฟิวนี่ก็เป็น เริ่มตั้งแต่ห้าทุ่ม ถึง ตีสามใช่ไหมตีสามหรือตีสี่ <laughs> ขอไปข้อมูลไม่ชัดเจน นะครับแล้วก็อีกหลายๆเรื่องหลายๆกิจกรรมทางสังคมที่สามารถกลับ กลับคืนมา ได้แล้วนะครับได้แล้วเพราะฉะนั้นสถานศึกษาเราก็เหมือนกันนะครับ เราก็เตรียมความพร้อมแต่ทีเนี้ย เราห่างกันไปนาน <laughs> ก็เลยต้องมาใช้วิธีการพูดคุยแบบนี้ก่อนสร้างความคุ้นเคยกันก่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ปกครองหรือนักเรียนนักศึกษาเอ๊ะ บางคนก็ถามก็มาทาง แชทของ Facebook ของวิทยาลัยหรือ ไลน์ Official ของวิทยาลัยบอกเอ๊ะจะมีการ ประถมนิเทศเมื่อไหร่ จะเปิดเทอมวันที่หนึ่งกรกฎาคมจริงไหม พวก นักเรียนนักศึกษาใหม่จะมีการเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมไหมอะไรเงี้ย ก็ก็มีการซักถามกันเข้ามาก็ก็ตอบเป็นรายๆไป นะครับแต่ว่า วันนี้เป็นวันแรกของการมาพูดคุยแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามานะครับก็อาจจะ มีประเด็นซักถามพูดคุยก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมอ่านแล้วก็จะตอบได้เลย นะครับ ก็เป็นการไลฟ์สดออกไปจากห้องทำงานของของผมเองนะ จะไลฟ์สดแบบนี้ทุกๆวัน ช่วงเช้านะครับตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง เก้านาฬิกาวันละครึ่งชั่วโมงโดยประมาณ นะครับโดยประมาณ ในช่วงของที่เราห่างห่างกันตั้งแต่ปิดเทอมนะ <laughs> จะว่าปิดเทอมก็ไม่ได้ปิดนะครับเพราะว่าการเรียนการสอนมี ช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นมาเนี่ยการเรียนการสอนจะมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆก็คือ กลุ่ม ที่เป็นนักเรียนนักศึกษาปวชปวสที่ ลงทะเบียนเรียนซัมเมอร์นะครับทีนี้พอลงทะเบียนเรียนซัมเมอร์ก็ ต้องมีการจัดการเรียนการสอนใช่ไหมครับแต่ว่า มาเรียนที่โรงเรียนไม่ได้ครูก็เปิดห้องเรียนมาสอนไม่ได้ ก็ก็มีวิธีการมีการแก้ปัญหาไป แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นนะครับ ก็เหมือนกันครับมามาเรียนที่โรงเรียนไม่ได้ วิธีการของวิทยาลัยก็คือ เราก็จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ นะครับแบบออนไลน์ ซึ่ง บาง อย่างก็ทำได้ดีบางอย่างก็ยังมีข้อติดขัดอยู่ นะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็ มันต้องปฏิบัติจริงๆนะครับเพราะว่าเราการเรียนการสอนออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์เนี่ย จริงๆแล้วเราก็มีมานานแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ทำกันอย่างจริงจังนะครับไม่ได้ทำกันอย่างจริงจังก็อาจจะเป็นลักษณะของครูบางท่านบางคนบางวิชา ที่ดำเนินการ แต่ทีนี้มาเจอสถานการณ์โควิด เราต้อง โอ้ มันต้องทำจริงๆแล้วเพราะว่าคนมาเจอกันไม่ได้ครูกับนักเรียนมาเจอกันไม่ได้ นะครับก็เลยต้อง เราก็มีการ จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ วิทยาลัยก็มีเครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างที่เอาไว้ ติดต่อสื่อสารพูดคุยกับนักเรียนนะครับ แล้วก็จัดห้องเรียนแบบออนไลน์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรปวชปวสที่เรียนซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับผ่านพ้นไปด้วยดีเพราะว่า มันเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกัน ทั้งครูและนักเรียนทั้งทั้งครูทั้งผู้สอนและผู้เรียนเนาะ ผู้สอนก็ต้องทำบทเรียนของตัวเองจะ ติดต่อสื่อสารกับนักเรียนยังไง นะครับผมก็ไม่ได้ fix ว่าจะต้องใช้แอปพลิเคชันอะไรไม่จะใช้ระบบอะไร แต่ให้ มีการสื่อสารกับผู้เรียนสื่อสารกับนักเรียนนักศึกษาเป็นสำคัญนะครับ นะครับคุณครูอาจจะแจกชีตคุณครูอาจจะพูดคุยกันทางไลน์คุณครูอาจจะ ตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็น Facebook เป็นอะไรแล้วก็ สื่อสารกัน เรียนรู้กันไป เพราะฉะนั้น ในช่วงเริ่มต้นเราเป็นอย่างนั้นนะในช่วงเริ่มต้นที่ผ่านมาตั้งแต่ เดือนมีนาคมเป็นต้นมาที่เราเจอสถานการณ์เป็นต้นมานะครับที่มีประกาศปิดโรงเรียนนะครับ เราก็ทำกันแบบนั้น แล้วก็ ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆเพื่อให้มันเป็นระบบที่ เรียกว่าเป็นเป็นมาตรฐานมากขึ้นในการที่จะ จัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับแล้วก็ วิทยาลัยมีการอบรมด้วยนะครับมีการอบรมให้คุณครู ที่จะ จัดการเรียนการสอนออนไลน์เพราะว่า ในวันข้างหน้าถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์โควิดมันจะ มันจะซาหรือหายไปหรืออย่างไร นะครับเราก็ต้องเตรียมการ นะครับให้คุณครูได้อบรมเติมเต็มพัฒนาเรื่องของการ จัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ผมมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตในห้อง <laughs> พอนั่งไลฟ์สดอยู่ที่ห้องตัวเองนี้ก็จะรู้สึกว่า มีปัญหาเรื่องของสัญญาณมีปัญหาเรื่องสัญญาณ เดี๋ยวยังไงก็ขออภัยสำหรับ ท่านผู้ชมที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาผู้ปกครอง นะครับ พูดถึงเรื่องของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับเราก็เตรียมทั้งครู แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เราเตรียมการก็คือเรื่องของการพัฒนาบทเรียน พัฒนาสื่อ ครับพัฒนาสื่อการเรียนการสอนซึ่ง คุณครูหลายหลายท่านทำได้ทำได้ดีในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ คาดว่าอีกเวลาประมาณเดือนหนึ่งที่เราจะเปิดภาคเรียนนะครับถ้าสมมุติว่าสถานการณ์โควิดไม่ดีขึ้น วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์มีความพร้อมนะครับมีความพร้อมที่จะจัดการเรียนการสอน ผ่านออนไลน์ได้นะครับ นะ คือนักเรียนนักศึกษาของเราไม่ได้เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีการ เนื้อหาทฤษฎีหรือว่าบางเรื่องที่อาจจะไม่ต้องมาที่โรงเรียนก็ให้นักเรียนนักศึกษาศึกษาจาก บทเรียนออนไลน์ได้ ส่วนวิชาปฏิบัติ หน่วยการเรียนไหนที่ต้องมีการปฏิบัติก็ นัดหมายนักเรียนเข้ามาอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าสถานการณ์โควิดไม่ดีขึ้น แต่ที่สำคัญก็คือ ครูกับผู้เรียนกับนักเรียนจะต้อง ติดต่อสื่อสารกันเนาะ ถ้าเป็นนักเรียนเก่านะนักเรียนนักศึกษาเก่าปวช ขึ้นปวชสองปวชสามหรือปวสสองปวสสองกับปวชสามบางกลุ่มบางห้อง ไปฝึกงานฝึกอาชีพที่สถานประกอบการอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ บางสถานประกอบการส่งนักเรียนเรากลับ เราก็ต้องหาวิธีการว่าจะให้นักเรียนฝึกกันอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ก็วันแรกที่เจอกันวันนี้ นะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาอาจจะดูงงๆว่าทำไมผอ.มานั่งพูดมานั่ง เนี่ยเป็นเป็นการพูดคุย เตรียมความพร้อมเนาะ เตรียมความพร้อมก่อนจะเปิดภาคเรียน ที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่เราเจอสถานการณ์โควิดมายาว <laughs> นะครับแล้วก็ ห่างหายไม่ได้มามาวิทยาลัยนักเรียนนะครับแต่ผมเนี่ยมาโรงเรียนมาวิทยาลัยทุกวันนะครับ มาทุกวันส่วนคณะบุคลากรนี่ก็ ในช่วงที่ มีประกาศให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ work from home ได้ก็มีการจัด จัดกลุ่มเข้ามาทำงานที่วิทยาลัยบางส่วนก็ทำงานที่บ้าน นะครับตั้งแต่จัดมาทำงาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ประกาศของกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าคุณครูบุคลากรสามารถมาทำงานที่วิทยาลัยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะครับก็จะ มีคุณครูเข้ามาทำงานตามปกตินะครับทั้งคุณครูทั้งเจ้าหน้าที่ของ บุคลากรทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้ามาทำงานที่วิทยาลัยตามเวลาราชการปกติ นะครับ แล้วก็ ก็จะมานั่งพูดคุยกับ สร้างความคุ้นเคยกันแบบนี้ก่อนแล้วจะมีข่าวสารอะไรแทรกเข้าไปให้ ให้นักเรียนนักศึกษาให้ผู้ปกครอง ได้ติดตามทุกๆวันนะครับตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง เก้านาฬิกา นะครับ จากสถานการณ์ที่ ที่ผ่านมานะครับเราก็ ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้น เราก็บอกว่า พวกเราอาจจะต้องมีวิถี วิธีปฏิบัติวิถีการดำเนินชีวิตที่ที่เปลี่ยนไป นะครับ หรือคำที่เรา ได้ยินกันตามสื่อตาม โทรทัศน์วิทยุหรืออ่านหนังสือพิมพ์หรือจะ ดูทางโซเชียลดูทางสมาร์ท โฟนอะไรก็แล้วแต่ ที่ติดตามข่าว เราจะเห็นว่ามีคำใหม่ที่มันเกิดขึ้นคือคำว่า new normal นะครับ new normal คืออะไร Normal ก็คือแปลว่าปกติ ปกติ New ก็คือใหม่ ถ้ารวมๆกันแล้วก็คือ เอ่อมันมีความเป็นปกติที่จะต้องเกิดขึ้นใหม่ หมายความว่าเราต้องทำไอ้เรื่องที่เราไม่คุ้นเคยให้มันเป็นปกติแบบแบบใหม่ที่เราไม่คุ้นเคย นะครับก็ ถ้าเป็นในทางกายภาพที่เราเห็นเห็นก็คือวิธีการทำงานก็ บางหน่วยงานก็ work from home แต่ตอนนี้หน่วยงานการศึกษามันอาจจะ มันอาจจะ work from home ไม่ได้เพราะว่าเราต้องมาโดยเฉพาะอาชีวศึกษาเราเนี่ย มันต้องมีการปฏิบัติเนาะ เพราะนั้นการการ work from home มันอาจจะมันอาจจะทำไม่ได้ นะครับแต่บริษัทห้างร้านเอกชนบางบริษัทบางองค์กรบางหน่วยงานก็ work from home ได้ นี่เป็นเป็นความปกติแบบใหม่ที่เกิดขึ้น คือหมายความว่าถ้าทำงานที่บ้าน ก็ประสิทธิภาพของงานผลผลิตของงานก็ ก็ดีเหมือนเดิมที่มาทำงานที่ที่ทำงาน นะครับดีเหมือนเดิมใช่ไหม เพราะฉะนั้นหลายๆองค์กรก็อาจจะใช้วิธีการ work from home นะครับ แต่วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์วันนี้ไม่ได้ work from home แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปมาทำงานที่วิทยาลัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิถีชีวิตวิถีปฏิบัติแบบใหม่เรื่องของการใช้ชีวิตอย่างเช่น การเรียนการสอนใช่ไหม การเรียนการสอนมันมาเจอกันไม่ได้ครูกับนักเรียนมาที่ห้องเรียนไม่ได้ หรือถ้ามาได้ก็มา ตามมาตรการ social distancing อาจจะ นักเรียน ยี่สิบสามสิบ คนอาจจะมาได้ครั้งละห้าคนหรือสิบคน ใช่ไหมครับนี่ก็เป็นวิธีการแบบใหม่ อาจจะเป็น new normal แบบใหม่ อ่า นั่นหมายความว่ามีนักเรียน สามสิบสี่สิบ คนมาโรงเรียนสิบคนส่วนที่เหลือทำอะไร ส่วนที่เหลือคุณครูก็ต้องทำบทเรียนออนไลน์ เอาไว้ให้นักเรียนศึกษาด้วยตนเองก่อนใช่ไหมครับ กลุ่มที่ยังไม่ได้มาโรงเรียนก็ศึกษาทางออนไลน์กลุ่มที่มาโรงเรียนก็มาปฏิบัตินะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นวิถี new normal แบบใหม่การเรียนการสอนแบบใหม่ นะฮะ แล้วก็การปฏิบัติตัวก็อาจจะต้องสวมหน้ากากนะครับสวมหน้ากาก นะ แล้วก็ล้างมือแล้วก็อยู่ห่างกันห้ามแตะเนื้อต้องตัวกันห้ามใกล้ชิดกัน นะครับในการฝึก นอกจากหน้ากากอาจจะเป็นเฟสชิลด์เนาะเฟสชิลด์คือในการฝึกเนี่ยถ้าเป็นหน้ากากบาง บางการฝึกมันอาจจะต้อง เอ่อ ยังไงล่ะหายใจแบบสบายๆนะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าใช้เฟสชิลด์มันก็อาจจะหายใจได้ง่ายขึ้นแต่ก็ป้องกันการกระเด็นของ สารคัดหลั่งอะไรต่างๆนะ เนี่ยเป็นเป็นเป็น new normal เรื่องของการเรียนเรื่องของการทำงาน นะครับเพราะฉะนั้น อยากจะฝาก ลูกๆนักเรียนนักศึกษาว่า เราต้อง เรียนรู้เรื่องพวกนี้แล้วก็ปฏิบัติตาม เปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองตามไปด้วย นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็หายไปเดี๋ยวมันก็หายไปจริงๆแล้วมันมันไม่ได้คงไม่ได้หายไปซะทีเดียว จำได้ไหมครับเราเคยมีโรคซาร์โรคอะไรอะ วัวบ้าโรคไข้หวัดนกโรคอะไรหลายๆอย่างใช่ไหม ตอนนี้มันเป็นหรือโรคเอดส์ ตอนที่มันเป็นก็บอกว่าต้องป้องกันอย่างนี้ แล้ววิถีการใช้ชีวิตเราก็เปลี่ยนไปตามโลกใช่ไหม เหมือนกันครับพอมาเจอโควิด สิบเก้า เนี่ย หลายๆอย่างมันทำให้เราต้องเปลี่ยนไป นะครับอย่าคิดว่าเดี๋ยวมันก็หายไปใช้ชีวิตสบายๆเหมือนเดิมไม่ได้ เหมือน old normal แบบเดิมใช่ไหมคิดแบบเดิมทำแบบเดิม แต่ว่าสถานการณ์โลกมันเปลี่ยนไปเพราะว่าเจอโควิด สิบเก้า เพราะนั้นวิธีคิดวิธีปฏิบัติก็จะต้องเปลี่ยนไปด้วย นะครับ นะอันนี้ฝากให้ลูกๆนักเรียนนักศึกษา รวมถึงท่านผู้ปกครองนะครับว่าอาจจะต้อง อย่างเช่น นักเรียนนักศึกษาที่ที่ต้อง ขึ้นรถรับส่ง ขึ้นรถรับส่งมาโรงเรียน ทำแออัดกันมากเนี่ยเรามั่นใจได้แค่ไหนว่าจะไม่มีการแพร่ระบาดของเชื้อนี่ก็สำคัญนะครับนี่ก็สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะทำให้เรามีวิธีการแบบใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างเช่นเคยให้ลูก ต้องขึ้นรถแบบแออัดมาที่มาตรการของรถรับส่งถ้าจะต้องมีผู้โดยสารขึ้นอาจจะต้อง social distancing กันหน่อยอย่าเบียดกันมากอย่าชิดกันมาก นะครับห้ามหยอกล้อห้ามพูดคุยใกล้ใกล้ชิดกันมากเวลาเดินทางอะไรเงี้ย มันก็จะต้องมีวิธีการแบบนี้เกิดขึ้น นะ ไม่มีผู้ชมคอมเมนต์มาเลยแต่ผมดูก่อนว่ามีใครคอมเมนต์มาบ้าง <laughs> ไม่มีนะ นะครับอย่างที่บอกวันนี้เป็นวันแรกผมอาจจะพูดไปเรื่อยๆไม่ไม่ได้มีประเด็นอะไรแต่อยากจะบอกให้รู้ว่า อันนี้จะเป็นช่องทางในการ สร้างความคุ้นเคยหลังจากที่ ที่เราไม่ได้เจอกัน ไม่ได้ ไม่ได้มาโรงเรียนไม่ได้ พบหน้าค่าตากันนานพอสมควร ลูกๆนักเรียนนักศึกษาอยู่ที่ไหน ก็บอกต่อเพื่อนๆกันนะครับใครที่ใครที่ได้เข้ามาชมไลฟ์สดวันนี้ บอกต่อว่าเดี๋ยวท่านเดี๋ยวผอ.จะมาพูดคุย แบบไลฟ์สดแบบนี้ทุกวันนะครับ ทุกวันทาง ช่อง Facebook ของวิทยาลัย ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาวันละประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อ สร้างความคุ้นเคยแล้วจะเอาข่าวสารต่างๆมามาพูดคุยมาบอกกล่าวนักเรียน นะครับจะได้ เตรียมตัวกันว่า เราจะมาโรงเรียนกันยังไงเราจะพร้อมกันเมื่อไหร่นะครับแต่ที่แน่ๆคือ กระทรวงศึกษาธิการประกาศแล้วว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันเปิดภาคเรียน นะครับเพราะฉะนั้น ให้เตรียมการเตรียมตัวเอาไว้ นะครับ นักเรียนนักศึกษาใหม่เรื่องของ เอ่อการ สมัครเรื่องของการมอบตัวเรื่องของการขึ้นทะเบียน เรื่องของการวัดชุดตัดชุดนักเรียนนักศึกษาใหม่ อันนี้ก็ต้องพูดคุยกับคุณครู เพราะว่าเราต้องใช้ช่องทางการสื่อสารนะครับใช้ช่องทางการสื่อสารแล้วก็ อันนี้เป็นช่องทางหนึ่งที่จะได้มาพูดคุยกัน นะครับ การอาจจะเป็นทางแชทของ Facebook ทาง ไลน์ ของวิทยาลัยอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ที่เป็นช่องทาง นะอยากจะให้ เราต้องเริ่มเราต้องเชื่อมต่อกันคืนละตอนนี้เราห่างกันไปนานนะ เราห่างกันไปนาน เดี๋ยวจะกลับมาเชื่อมต่อกันคืนละ นะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับอย่างที่บอก นะ ก็ฝากบอกต่อๆกันไปว่าเดี๋ยวจะได้พบกับผอ.ทุกวัน แปดนาฬิกาสามสิบนาที นะครับท่านผู้ปกครองอยากจะ สอบถามแลกเปลี่ยนอะไรก็ ก็บอกมานะครับ นะ แล้วก็ช่วงนี้วิทยาลัยก็มี การขับเคลื่อนที่ต้องเตรียมการการเปิดภาคเรียนอยู่หลายๆเรื่องนะครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์ อาจจะเป็นข่าวดีนะครับข่าวดีสำหรับบางคนบางกลุ่ม ก็คือวิทยาลัยได้ ได้รับคัดเลือกให้เป็น สถานศึกษาที่ ได้รับทุนเกี่ยวกับ ทุนนวัตกรรม การศึกษาชั้นสูงสำหรับนักเรียนนักศึกษาผู้มีความต้องการพิเศษเอาพูดกันง่ายๆคือ นักเรียนพิการครับนักเรียนพิการปวสระดับปวสคือจบม หก หรือจบปวชมาแล้ว เป็นผู้พิการมีบัตรผู้พิการ นะครับ อยากจะเรียนต่อปวสที่วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์มีทุนการศึกษาให้ นะครับมีทุนการศึกษาให้ผมบอกว่าสูงมากเอาง่ายๆว่า สูงพอๆกับการจ้างเจ้าหน้าที่สักคนหนึ่งของวิทยาลัย <laughs> คือ ทุนนี้ถ้าได้รับคัดเลือกให้รับทุนนะครับ จะได้รับทุน เป็นทุนที่ให้ขาดตัวไปเลยไม่มีการใช้ชดใช้คืน คือเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อคน เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับสำหรับนักเรียนผู้มีความต้องการพิเศษคือนักเรียนพิการนะครับ ที่อยากจะมาเรียน ต่อสายอาชีพกับวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ ตอนนี้ยังยังมีที่ว่างเหลือนะครับเพราะว่า เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยไม่ไม่น้อยนะครับไม่น้อยแต่ว่า จะมีแค่สองสาขานะครับสองสาขาคือสาขาเทคนิคการผลิต หรือช่างกลโรงงานเอาง่ายๆปวสช่างกลโรงงานแล้วก็ มีคอมพิวเตอร์ธุรกิจมีสองสาขา นะครับเพราะฉะนั้นบอกต่อๆกันไปว่า นักเรียนที่จบม หก ที่เป็นผู้พิการมีบัตรผู้พิการไม่ว่าจะเป็นผู้พิการด้านไหนนะครับมาได้เลยนะครับ มาได้เลยมาที่วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์นะครับ ก็ รับจำนวนจำกัดแต่ตอนนี้ยังพอมีที่ว่าง เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่มีบางคนถามมาว่า เป็นผู้พิการแหละจบม หก มา หลายปีแล้วจะมาสมัครเข้าเรียนได้ไหม ได้ แต่ต้องจบม หก มาแล้วไม่เกินสามปีนะครับ ไม่เกินสามปีถ้าเกินสามปีเราเราไม่รับนะครับ เพราะฉะนั้น เชิญนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้พิการตอนนี้ที่เรามีวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์มีผู้พิการที่มาเรียนรวมกับนักเรียนปกติเราเนี่ยมีผู้พิการทางหูนะหูหนวก นะครับก็มีหลายคนนะครับเป็นสิบนะครับเป็นสิบ แล้วก็มีผู้พิการปัญญาผู้พิการสติกก็มีนิดหน่อยนะครับเราก็จะมีมาตรการในการดูแลนะครับ นะเพราะฉะนั้น ฝากเชิญชวนประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับฝากบอกต่อๆกันไปว่า อยากเรียนปวสถ้าเป็นผู้พิการนะครับเรียนปวสกับวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์มีทุนการศึกษาให้ เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อคนนะครับ <laughs> เยอะมาก เยอะพอๆกับเงินเดือนหมอ <laughs> อ่ะก็ฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับเป็นการ เริ่มต้นการเชื่อมต่อกัน กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เรา social distancing อยู่บ้าน อะไรนะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติอะไรกันพอสมควรแล้วตอนนี้ มาตรการต่างๆผ่อนคลายแล้วก็ เราต้องกลับมาเจอกันก็เลยต้องใช้ช่องทางการไลฟ์สดตรงนี้พูดคุยกับ นักเรียนนักศึกษานะครับ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานลูกหลานมาเรียนที่วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ถ้ามีเวลานะครับวันละครึ่งชั่วโมง นะครับมานั่ง รับฟังข่าวสารสดๆจากผอ.นะครับ หรือว่าถ้าไม่มีเวลาตรงกับที่ไลฟ์สดก็ อาจจะเข้ามาเปิดดูในในเฟซของวิทยาลัยก็จะมีคลิป ของการไลฟ์สดนี้ค้างอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะดูย้อนหลังได้ นะครับก็สำหรับวันนี้เป็นวันแรกที่มา มาเจอกันในรูปแบบนี้ก็ เดี๋ยววันต่อๆไปก็จะมีข่าวสารอะไรมาบอกข่าวพูดคุยกับลูกๆต่อไปสำหรับวันนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ